รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นุกนิกพิมนาราโคสะวิรวัฒน์กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปจุดประกายความฝัน ค้นหาแรงบันดาลใจ ผ่านมุมมองและประสบการณ์ที่น่าสนใจของแขกรับเชิญคนพิเศษ เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกรูปแบบชีวิตที่คุณเป็นคนเลือกเองกับรายการ I STYLE ถ้าเราพูดถึงภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จและโดนใจคนดูนะคะ องค์ประกอบหลักๆ นั่นก็คือผู้กำกับที่จะต้องมีความรู้ความสามารถและมีความเชี่ยวชาญค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ รายการของเราจึงพาคุณผู้ชมค่ะ มาพูดคุยกับผู้กำกับหนังอิสระ หรือว่าหนังอินดี้ท่านหนึ่ง ที่อยู่ในวงการนี้มาแล้วมากกว่า 20 ปี และได้รับรางวัลจากต่างประเทศมาแล้วมากมายเลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการคิดนะคะ ของผู้กำกับท่านนี้ว่าเหมือนและแตกต่างจากผู้กำกับท่านอื่นอย่างไร ไปพบกับ I STYLE ของเราได้เลยค่ะ กับคุณบุญส่ง นาคภู่หรือพี่สืบค่ะ
ผมไม่ซีเรียสเรื่องรางวัลเลย ตอนนี้มีสมาธิอยู่อย่างเดียวคือทำหนังที่อยากทำให้ได้อย่างใจ หนังฮอลลีวูดก็จะเป็นเบ็ดเสร็จสำเร็จรูปอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นบะหมี่สำเร็จรูปหนังฮอลลีวูดนะครับ
ค่ะ
เริ่มนี้ไปงี้ต้องจบอย่างนี้แน่ๆเห็นไหมแต่หนังทางยุโรปจะเป็นหนังที่ท้าทายผู้ชม
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมเป็นหนังปลายเปิดหมดเลย
ค่ะ
เล่าเรื่องความเป็นคนแล้วไม่บอกหมด บอกทีละเล็กทีละน้อยด้วยความให้เกียรติผู้ชม คือนั่นนี่คือเขามองว่าคนดูฉลาด ผมบอกเลยว่าถ้าเราทำหนังจริงๆเรารักมันหนังมันจะรักเรา หนังมันจะเลี้ยงเรา ขอให้ทำจริงๆรักมันจริงๆผมไม่เคยทำอย่างอื่นเลยนะ ตอนนี้ประมาณ10 ปีแล้วไม่เคยทำอย่างอื่นเลยนอกจากหนัง ผมมีปฏิญากับตัวเองเลยว่าถ้าไม่ดีขึ้นจะหยุดทำหนัง
และตอนนี้นะคะนิกก็อยู่กับ I STYLE ของเราค่ะ คุณบุญส่ง นาคภู่หรือว่าพี่สืบนั่นเอง
ใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ อย่างที่นิกได้เกริ่นไปตอนแรกนะคะ ว่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์อิสระ อยากถามพี่สืบค่ะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยทำอะไรอยู่บ้างคะ
ปัจจุบันนี้ดำรงชีวิตด้วยอะไรนะ
ค่ะ
มันการดำรงชีวิตในปัจจุบันนี้ค่อนข้างยากถ้าดำรงชีวิตให้อยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะ
ค่ะ
เน้นอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ ต้องทำได้หลายอย่างมาก
อืม
อาชีพผมนี่แทบจะระบุไม่ได้เลยอาชีพอะไรเพราะผมเยอะมากเลย
ค่ะ
คือผมทั้งเป็นอาจารย์สอนหนังสือ
เป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ด้วย
เป็นอาจารย์ประจำสอนหนังสือด้านภาพยนตร์และ
ค่ะ
การแสดงกำกับเขียนบทอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นวิทยากรสอนทำหนัง
อืมค่ะ
ทั่วประเทศ ซึ่งทั้งทุก2 เดือน3 เดือนก็จะมีงานวันครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เร็วๆนี้ก็จะมีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น acting coach ฝึกสอนการแสดง
acting coach ค่ะ
แล้วก็เป็นนักแสดงซะเองด้วย
เป็นนักแสดงด้วยโอ้อันนี้หลายอย่างแล้วนะคะพี่สืบ
ใช่ เขียน ใช่ทำหนังสั้นเองด้วยทำหนังยาวเองด้วย
หนังสั้นหนังยาว
เป็น produce เองด้วยตัดต่อเองด้วยนะครับนะแล้วก็
ค่ะ
produce หนังด้วย
ค่ะ
เขียนหนังสือด้วย
ค่ะ
เขียนบทด้วย
โอ้โห
ทุกอย่างที่พูดเนี้ยคือทำมาหมดแล้วแล้วก็มันก็หมุนเวียนเหมือนป่าผืนหนึ่งที่มันเกษตรผสมผสานอ่ะอันนี้ได้ผลผลิตอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้อันนี้ได้ก็มันทดแทนกันไป
ค่ะ สิ่งที่หนูอยากถามคือการเป็น acting coach เนี่ยค่ะ คือทำยังไงบ้างคะ หน้าที่ของเราต้องทำยังไง
เราอยากรู้ acting coach เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ทำยังไง
โอเคacting coach มันคือผู้ทำ acting coach
ค่ะ
เป็นคนสอนการแสดง ก็คือนักแสดงเขาจะมีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตตัวละคร
ค่ะ
บางคนรับผิดชอบได้ไม่เท่ากัน บางคนไม่เข้าใจเรื่อง
อืม
acting บางคนมีภูมิไม่เท่ากัน เราก็มีแค่จูนให้เขา ช่วยเขาเป็นพี่เลี้ยงให้เขาเล่นให้ได้เข้าถึงตัวละคร ทำหน้าที่เขาให้สมบูรณ์มากขึ้นโดยไม่ก้าวก่ายผู้กำกับ
อื
ผู้กำกับก็มีหน้าที่ให้ direction ไป
ม ค่ะ
เราก็เฮ้ยให้ direction แล้วนักแสดงเล่นไม่ได้ direction มันซับซ้อนมากคนเล่นมันไม่ถึงเราก็มาบิวนักแสดงนู่นนะ direction อย่างนั้นต้องบิวไปคุยขุดคุยบางอย่างแล้วก็ปล่อยเขาเล่นเราไม่มีสิทธิ์เล่นแทนเขานะเขาต้องเล่นเอง
อืม แล้วทำยังไงที่จะทำให้คนคนหนึ่งเข้าใจในบทบาทนั้น ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะ
มันก็ไม่ยากเลยผมรู้สึกมันง่ายมากนะครับ acting coach คือเราต้องมองให้ออกมองเห็นอะไรสักสี่
ค่ะ
คือเฮ้ยคนนี้มีปัญหาอะไรเกิดจากอะไร
อริยสัจสี่เลย
ถูกผมใช้วิธีรัฐศาสตร์ตลอดผมคิดตำราเขียนบทขึ้นมา ตำราเขียนบทภาพยนตร์ตามหลักอริยสัจสี่
ค่ะ
อริยสัจสี่ เป๊ะ
อย่างเช่นให้หนูได้ไหมคะ
โอ้นี่ไปกันบ่อยแล้วใช่ไหมเอา acting coach โอเค
ค่ะ <laughs> อย่างเช่น
โอเค ก็คือเราผมเขียนบทผมเริ่มจากความทุกข์ก่อน งั้นเราจะต้องเราเขียนบทเราเล่าเรื่องเพื่อจะดับทุกข์ ทุกข์ใครทุกข์เรา ไม่ใช่ทุกข์คนอื่น
อืม ค่ะ
เรามีทุกข์เราจึงอยากเล่า งั้นผมต้องหาสาเหตุของความทุกข์ให้เจอสมุทัย มาเลยไหม
อ่ะ ค่ะ
หาสาเหตุเจอเสร็จปั๊บแล้วผมจะเปลี่ยนแปลงแก้ที่ต้นเหตุได้ยังไงเพื่อให้ผมหายทุกข์ผมก็
อืม
อริยมรรค งั้นกลวิธีในการคิดเรื่องคืออริยมรรคคือมรรคมีองค์แปด
อืม
แต่จริงๆแล้วผมอาศัยหลักอิทัปปัจจยตาผสมกันด้วยมรรคก็คือกลวิธีการเขียนบท
ค่ะ
งั้นการเขียนบทเพื่ออะไรก็เพื่อดับทุกข์
อืม
ดับทุกข์ที่ไหนก็ดับที่ต้นเหตุ
อืม
งั้นวิธีการที่เขียนบทเนี่ยวิธีการเล่าเรื่องตนมรรคเนี่ยคือต้องอิงกับคนฟังอิงคนทำให้ทุกข์มันจะมีกลวิธีมันเหมือนพระพุทธเจ้าใช้อุบายในการเล่าให้คนเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
งั้นเมื่อต้นเหตุของเราเปลี่ยนแปลงเราก็คลายทุกข์ แต่ตอนนี้คงจะทำละหนังเรื่องต่อไปหลังจากตุลควัฒน์จะทำหนังอาร์ตให้เป็น mass
หนังอาร์ตที่เป็น mass
หนังอาร์ตให้เป็น mass
ให้เป็น mass
หนัง mass ที่เป็น art นี่ step ต่อไปที่จะทำ
จริงๆพูดง่ายนะคะแต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะไม่ค่อยจะเห็นหนังอาร์ตหรือว่าหนังที่มีคุณภาพเนี่ยมาเป็นหนัง mass สักเท่าไหร่
เรามองด้วยทัศนคติดูถูกคนดู
อ
ตอนนี้คืนวงการหนังไทยดูถูกคนดูว่าคนดูโง่
ม ค่ะ อืมอืม
งั้นดูแค่ความสนุกอันผิวเผินแล้วกัน
อืม
รักโลภโกรธหลงตื้นๆเศร้าๆพื้นๆแหมจริงๆแล้วคนฉลาดกว่านั้นเยอะเลย
ค่ะ อืม อืม
ชนฉลาดกว่านั้นเยอะคนทำหนังก็โง่
อืมตรงนี้น่าสนใจ
จริงๆงั้นผมจะคิดรูปแบบทำหนังใหม่ว่าทำหนังที่ให้เกียรติผู้ชมว่าฉลาด งั้นผมไม่บอกอะไรเลย ผมมีปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าถ้าไม่ดีขึ้นจะหยุดทำหนัง ทุกเรื่องต้องดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าเหตุปัจจัยจะน้อยลงยังไงก็ตามทุกวันนี้ทำหนัง
ค่ะ
5-6 เรื่องแล้วหนังดีปัจจัยน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ
หาทุนน้อยลงเรื่อยๆแต่ผม
<laughs> ค่ะ
ต้องรักษาปฏิญาณคือถ้าไม่ดีกูไม่ฉาย
เอาละหนูน่าสนใจมาก
ต้องดีกว่าเดิมต้องดีกว่าเดิม
หนูน่าสนใจเรื่องนี้มากๆและหนูอยากจะลงลึกไปมากกว่านี้ว่าหนังจะต้องดีมากกว่าเดิมและผู้กำกับจะต้องคิดให้ได้มากกว่าคนดูเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ
ผมไปขึ้นเขากันนะลุง
ไปไร
ไปหาไม้กฤษนะ
เด็กมันมึงนี่ทำไรได้
มึงเหี่ยวไปหรือ
มึงเหี่ยวได้บอกตามกูด้วย
แล้วลูกไก่กูไก่รับผิดชอบ
มึงไม่ต้องให้ฟัง ต่อเช้า วันเสียง มึงกวนกับกู
ทีไหน
ป่าดด
ได้เลย
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะถึงช่วงนี้นะคะขออนุญาตเลยค่ะพี่สืบขออนุญาตลงลึกในเรื่องของการทำหนังเลย เมื่อช่วงที่แล้วหนูสนใจอยู่เรื่องนึงที่ว่า พี่สืบพูดถึงหนังฮอลลีวูดหนังฮอลลีวูดก็มีรูปแบบสำเร็จรูปแล้วแตกต่างจากรูปแบบของพี่สืบยังไงในความคิดของพี่สืบยังไง
นี่เป็นมุมมองผมนะโอเคเน้นเป็นมุมมองผม
ค่ะ
หนังฮอลลีวูดก็เป็นหนังที่ พยายามจะเน้นเรื่องผิวเผิน พยายามจะเน้นเรื่องผิวเผินความเป็นคน ไม่ลงลึกในด้านในหลายด้านจริงๆคนมันซับซ้อนคนมันซับซ้อนมากต้องยืนยันหนังมันมาจากชีวิตคน
อืม ค่ะ
และคนมันซับซ้อนฮอลลีวูดเล่าเพียงแค่ คนระดับพื้นๆโดยรวมนะไม่ใช่ฮอลลีวูดทั้งหมดนะฮอลลีวูดบางเรื่องก็คุณภาพดีนะครับอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
10% เนี่ยหนังดี
ค่ะ
โอเคพยายามลงลึกมนุษย์นะนั้นผมมองว่าก็เนี่ยอารมณ์พื้นๆของมนุษย์อารมณ์รักอารมณ์โกรธอารมณ์ตื้นๆอ่ะอารมณ์
ค่ะ
แล้วคนมีอารมณ์เดียวมีด้านเดียวแบนหมดเลยแล้วก็เล่าด้วยโครงสร้างที่ว่า3องค์องค์แรกก็
อืม
establish ก่อนว่าอย่างนี้ปัญหานี่ตรงที่สองก็พยายามแก้แล้วก็มี
อืม
ดาวทางหมดต้องเป็นอย่างนี้ต้องหักมุมตรงนี้ต้องหักนั้นแล้วจบนี่จบต้องจูบกัน happy ending ฮอลลีวูดเล่าสู่นี้หมดเลย เหมือนการเล่าเรื่องปกติคนเราเมื่อฟังเรื่องสักเรื่องนึงต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อน
อืม ค่ะ อืม
โอ้ต้องเริ่มต้นปูเรื่องก่อนสิ
ค่ะ
ปูเสร็จปั๊บเห็นปัญหาเห็นปั๊บก็สาเหตุเห็นเป็นปัญหาทางแก้อุปสรรคผลเอ้ยผลเป็นไงอ่ะดีหรือร้ายอ๋อส่วนใหญ่ดี
อ๋อ
เห็นไหมเพราะถ้าไม่ดีคนดูจะไม่ please จะไม่มีความสุขในการดู
อืม อืม
ก็ฮอลลีวูดจุดประสงค์ลึกๆก็คือเพื่อจะฉกเงินจากคนดู ให้คนดูพอใจกลับบ้านแล้วมาดูต่อบอกต่อเพื่อให้เงินมันเยอะๆแต่หนังที่ผมคิดหนังที่ดีนั้นไม่ใช่เพื่อ take
อืม
แต่เป็นเพื่อ give คือเพื่อให้
กิฟ เออหนูชอบคำนี้
เพื่อพัฒนาคน
ค่ะ
เพื่อพัฒนาคนนั้นรูปแบบก็เปลี่ยนฮอลลีวูดเลย ถ้าเราคิด
ยังไงอธิบายให้หนูฟังหน่อยว่ารูปแบบจะแตกต่างกันยังไง
ถ้าเรามองว่าภาพยนตร์มีหน้าที่ในการพัฒนาคนที่ดีขึ้น วิธีการก็จะเปลี่ยนหมดทุกอย่าง เริ่มต้นเราจะทำหนังเรื่องนี้ให้ใครดู
อืม
จะเปลี่ยนแปลงอะไรเขาเห็นไหมเจตนาเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนแปลงอะไรเขาผมไม่ใช่จะเอาเงินจากเขา
ค่ะ
งั้นถ้าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้เขาต้องเป็นยังไง งั้นวิธีผมคือผมจะเปลี่ยนแปลงทีละคน ผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันแมสแบบประมาณวัยรุ่นตั้งแต่20 15ยัน25ไม่ใช่คนเดียวพอหนัง
เปลี่ยนแปลงทีละคน
ทีละคนทีละครั้งคนเดียวก็ยากแล้ว งั้นผมทำหนังทุกเรื่องก็คือคนดูคนเดียว งั้นผมจะเปลี่ยนเขาคนเดียวเปลี่ยนได้ไหมขนาดคนเดียวยังเปลี่ยนยากเลย
ค่ะ
แล้วรูปแบบฟอร์มหนังทั้งหมดกระบวนการทั้งหมดทำเพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะ
วิธีการอริยสัจสี่ผมคือวิธีนั้น
อืม
เห็นไหมก็คือ
ก็เอามาใช้กับการทำหนังของพี่สืบอีก
เป๊ะเอ่ยแล้วเราก็ต้องเรามนุษย์ไม่มีใครชอบที่จะให้ยัดและย่อยให้ทุกคนอยากเคี้ยวเองอยากจินตนาการอยากคิดอยากใช้สมองอยากใช้จินตนาการนั่นรูปแบบภาพยนตร์ก็เป็นรูปแบบที่เปิด
อืม
ใช่ไหมพัฒนาเขาแต่เปิดจะบอก message แต่ซ่อน จะบอกธีมนะแต่ซ่อนจะให้เข้าใจแต่ไม่อธิบาย
ค่ะ
เข้าใจว่า
<laughs> ค่ะ
ในวิธีที่เป็นอย่างนี้ วิธีหนังผมว่าหนังที่เป็น approach ในการให้จะเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะเขาคิดมาจากพื้นฐานความเป็นคน ธรรมชาติความเป็นคนคือไม่ชอบให้ใครมายัดเยียดคนชอบคนทุกคนจะพัฒนาด้วยตัวเขาเองไม่ใช่ถูกบังคับให้พัฒนา หนูเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าเกิดหนูไม่รู้สึกมัน
ค่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนแปลงหรอกไม่ว่าพระเทศกี่วัดก็ตาม ไม่เปลี่ยนแปลงจนกระทั่งเรา get เองโอ้น้ำตาเล็ดด้วยตัวเองแล้วน้ำตาเล็ดและ10 คนก็น้ำตาไหลไม่เหมือนกันด้วย คนเราไม่เราลึกลับซับซ้อนแล้วทำไมทำเป็นตัวคนเดียวเหมือนกันหมด เราทำให้ป่าที่มีความหลากหลายกลายเป็นป่าต้นไม้ชนิดเดียวไม่ได้ นั้นหนังต้องมีความหลากหลาย
ค่ะ
หนังต้องมีความหลากหลายคนคนหนึ่งก็มีหนังอีกแบบหนึ่งคน10 คนหนัง10 แบบ10 สไตล์10
อืม
ภาษาภาพ10 นิยามคำว่าหนัง10 message 10 เรื่องที่เขาอยากจะเล่า นั่นเราต้องให้เกียรติตรงนี้
ค่ะ
นั้น approach พี่คือตรงนี้เลย
ตอนที่เราคิดเนี่ยก็ว่ายากแล้วนะคะในการที่จะทำให้เรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยไปโดนใจคนคนหนึ่ง แล้วตอนที่ทำมันมีปัญหาไหมคะจากเรื่องที่เราคิดไปจนสู่เป็นภาพยนตร์ที่เราสร้างขึ้นมามันเปลี่ยนไปจากที่เราคิดบ้างไหมคะหรือว่ามันเป็นไปตามที่เราคิดเลย
ก็ถ้าเราแม่นมันจะเป็นไปตามที่เราคิด นั้นผมทำหนังทุกวันนี้ก็เพื่อให้ตัวเองแม่นทำหนังทุกเรื่องก็ฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยแก้ปัญหานี้ไปแก้ปัญหานี้ไปทำหนังเส้นแก้ปัญหานี้แก้ปัญหานี้เอาละวะจินตนาการต้องเป็นอย่างนี้ คนดูต้อง get ตรงนี้ get ไหม get ก็แปลว่าพักนี้พักหลังๆนี่ get หมดเลย
แล้วแรกๆไม่มีแบบท้อเลิกทำบ้างเหรอคะไม่ทำแล้ว
แรกๆก็ แรกๆมันเป็นพลังวัยหนุ่มไม่มีหมดเหมือนผมเป็นคนบ้าพลัง ผมคงไม่หมดแล้วทีมงานจะต้องวิ่งตามผมไม่ทันทุกวันนี้คนเดียวคนทีมงานยังตามไม่ทันเมื่อทำหนังมันจะอะดรีนาลีนจะหลั่ง เดินไม่รู้เหนื่อยเว้ยทำไมวะเอาแล้วพี่ทำไมไม่เหนื่อยทั้งวันเนี่ยพี่เพิ่งมาเหนื่อยตอนนี้ไอ้ผู้ช่วยจะบอก เห็นไหม
ใจเราไปก่อนแต่ก่อนตัวแล้วใช่ไหมคะ
เรา ไม่ว่าหนังสั้นหนังยาวผมจะตื่นเต้นตลอดทุกครั้งแล้วผมจะท้องเสียผมจะทำได้ไหมจะทำดีกว่าเดิมไหมจะกำกับคนดูได้ไหมหัวใจผู้กำกับก็คือกำกับคนดู หัวใจผู้กำกับที่เก่งที่สุดคือกำกับลมหายใจคนดูได้
โอ้
ชีวิตคนเราจะจบที่ลมหายใจก็แปลว่ากำกับทุกอย่างคนดูเหลือที่ลมหายใจหายจังหวะใจเป็นจังหวะเดียวเรา
ไม่ใช่ง่ายเลยสำหรับการเป็นผู้กำกับหนึ่งคนหลายๆคนอาจจะมองว่าอาชีพตรงนี้เนี่ยหรือหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเท่อะค่ะพี่สืบมันเท่มากเลย <laughs> ใครก็อยากเป็นผู้กำกับใครหลายๆคนเป็นนักแสดงเป็นทุกๆอย่างโอ้โหอยากเป็นผู้กำกับมากแต่ความเป็นจริงเนี่ยหลายๆคนก็ล้มเลิกไปในระหว่างทางแต่พี่สืบไม่นี่ว่าช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดค่ะดีใจให้พี่สืบนะคะมาบอกว่าทำไมถึงไม่ล้มเลิกค่ะ
คันเพิ่นมาลื้อบ้านเฮาเฮาเสียจังได๋
เพิ่นก็บ่สิบ่ลื้อดอกว่าคันเพิ่นมาลื้อก็มาลื้อโดนแล้ว
มาลื้อก็เห็นมาลื้อรถผมบ่ก็ตายดอก มีตายอยู่ไหนบ่แก้วนี่ละ
เฮ้ยใครเคยพายเรือไปกลางน้ำเบิง
กูไม่เคยดอก
พ่อเราเคยชวน
แล้วมึงล่ะ
สักวันเราจะไปให้ได้ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยน้ำมันท่วมหมู่บ้านเรา เราจะไปอยู่ไหนกัน
ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะช่วงนี้เข้มข้นยิ่งกว่าเดิมเมื่อสักครู่นะคะเราได้รู้เรื่องเกี่ยวกับว่าการเป็นผู้กำกับในรูปแบบของพี่สืบเป็นยังไงบ้างแล้วแต่หนูอยากจะทราบจังเลยว่า ทำไมถึงมาทำอาชีพนี้มันเริ่มต้นจากตรงไหนคะ
ย้อนไปนิดนึงคือ พ่อผมชอบพาขี่คอไปดูลิเกดูหนังแม่ชอบพาจูงมือไปดูลิเก
ค่ะ
นั่นชีวิตตอนเด็กประมาณ 6-7 ปีตอนเด็กนะฝังเลย แล้วผมบวชเณรอีก10 ปี และความฝันผมคืออยากเป็นดารา
ความฝันแรกคือการเป็นดาราทำไมถึงอยากเป็นดารา
ตัวเองตั้งแต่ม.3
ยังไงคะ
อยากเป็นดารามากแต่หน้ามันไม่ค่อยหล่อนะ
แต่ปัจจุบันนี้พี่ก็เป็นนะ
ก็นี่ไงเราก็พออยากเป็นดาราไปปั๊บก็พยายามเข้าเอนทรานซ์เข้าอักษรจุฬาเอกละคร เพื่อจะเป็นดาราให้ได้เพราะเราคิดด้วยเด็กเราว่าเฮ้ยหน้าตาอย่างเรา ชีวิตที่เราอยู่ไกลปืนเที่ยงแต่นั้นความฝันคงเป็นจริงไม่ได้ถ้าเกิดไม่เรียนหนังสือ ก็สอบเอนทรานซ์อยู่3 ปีแล้วเข้าอักษรจุฬาเอกละครได้เลย นั้นความฝันกระโดดข้ามเกือบจะเป็นจริงเลยงั้นละครอักษร
ค่ะ
อักษรดาราเต็มไปหมด
ค่ะ
อาจารย์ที่เก่งทั้งหมดระดับประเทศ ใช่ไหมครับแล้วกรุงเทพก็มีสิ่งแวดล้อมที่เราผลักดันไปสู่ความเป็นนักแสดงได้แต่ต่อมาเอ้า หน้าตามันไม่ค่อยรุ่งเลยเป็นหน้าเพราะผมเติบโตมาในยุคที่ดารา star system ทุกคนต้องหล่อต้องสวย
ยุคของใครคะสุรพงษ์
ยุคสรพงษ์ยุคกรุงศรีวิไลอย่างเงี้ยเติบโตมายุคสมบัติยังหล่อ
ทุกคนจะต้องแบบ smart
ล่ำบึ้งผมนี่บ้าตัวประกอบยังไม่ได้เลย <laughs> งั้นต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเราต้องพัฒนาทางสมองแทน เราก็เปลี่ยนแปลงไปเฮ้ยเราเริ่มค้นพบเราอยากเล่าเรื่องเรามีเรื่องจะเล่าเราเขียนบทได้เรากำกับได้เอ้ยเรียนหนังสือไปเรื่อยปั๊บเปลี่ยนแปลงจากดารากลายเป็นครูดารา
เป็นครู
จะเป็นครูดาราจากคนธรรมดาเป็นนักเขียนบทกำกับ ทำละครเวทีทำสารคดีทำหนังทำเยอะแยะเราต้องจบที่หนัง
ค่ะ
แล้วในฐานะคนเล่าเรื่องเล่าเรื่องอะไร เล่าเรื่องที่ผ่านมาในชีวิต ผมเป็นคนสามโลก
ยังไงคะ
โลกที่หนึ่งคือผมโลกชนบท โลกบ้านนอกเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เติบโตท่ามกลางโคลนตมแล้วก็ทุ่งนาและปลาเต็มหนองตำหนอง
ค่ะ
ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากน้ำหลากนาว่ายน้ำแบบภาพฝังจำโลกที่สองผมอยู่ในวัด เป็นสามเณรเรียนหนังสือเป็นมหาธรรมะ
อืม ค่ะ
นั่งสมาธิตลอดเดินจงกรมตลอดเรียนหนังสือท่องธรรมะทุกวันสอบเป็นนักธรรมเอกแล้วก็
ค่ะ
ปท 4ปท
โอ้ค่ะ
5มหา นั้นธรรมะอยู่ในสายเลือดเรานั้นเรามองโลกเป็นพุทธะ
ค่ะ
แบบพุทธแบบพระเจ้าแบบธรรมะแบบศาสนาพุทธปั๊บอยู่ในกรุงเทพโอ้โหกรุงเทพอยู่นานสุดเลย เรียนหนังสือตั้งปี31ยันบัดนี้
ค่ะ ยังเรียน
ยังแทบไม่ได้กลับบ้านเลย <laughs> ยังเรียนอยู่ใช่
อ๋อ ค่ะยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่ ไม่ค่อยกลับบ้าน
ถ้าในมุมมองของพี่ในรูปแบบของพี่มีอะไรที่อยากจะบอกคนทำหนังและอยากจะปฏิวัติเขาให้มีความรู้สึกว่า คุณสามารถทำหนังดีได้ ในรูปแบบของคุณเนี่ย พี่สืบมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
โอเค หนึ่งเลยรู้จักตัวเองจริงๆว่าเราอยู่เพื่ออะไร เรามองหนังแบบไหน เราอยากเล่าเรื่องอะไรชัดที่ตัวเองก่อน และต้องชัดใน โลกของหนัง หนังไทยต้องมองให้ขาดเลยสามก็คือต้องรู้จัก โลกมันเป็นยังไง โลกตัวนี้เป็นคืออะไรในอนาคตหนังจะ เปลี่ยนแล้ว หนังจะเป็นหนังประมาณล้านประเภท แล้วแต่ละล้านก็แต่ละประเภทก็มีคนดูของตัวเอง มีรูปแบบเฉพาะของตัวเองพฤติกรรมคุณก็เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีนั้นถ้าคนทำหนังก็ต้องถ้าจะ survive นะก็ต้องมองพวกนี้ให้ขาด มองตัวเองให้ถูกว่าเราเชื่ออะไรหนังเราทำแบบไหนเราควรจะให้ใครดูเราทำระดับไหน และอย่าหยุด
อย่าหยุด
การเรียนรู้อย่าหยุดทำหนังคือผมไม่เคยหยุดการเรียนรู้และไม่เคยหยุดการทำหนัง ตอนนี้ผมก็อยู่ได้เพราะหนังเลี้ยงผม ผมบอกเลยว่าถ้าเราทำหนังจริงๆเรารักมันหนังมันจะรักเรา หนังมันจะเลี้ยงเราขอให้ทำจริงๆรักมันจริงๆ ผมไม่เคยทำอย่างอื่นเลยนะ ตอนนี้ประมาณ10 ปีแล้วไม่เคยทำอย่างอื่นเลยนอกจากหนัง
อยู่ได้
ทำหนังแล้วเกี่ยวกับหนังสอนหนัง อบรมเรื่องหนังสอนหนัง
อืม ค่ะ
ฉายหนัง
ค่ะ
มันก็เห็นมันไม่เห็นอดตายเลย อย่าไปรู้ให้ชัดๆว่าคืออะไรต้องรู้เท่าทันทั้งหมด
ค่ะ
ไม่งั้นสบายไม่ได้ในโลกใบนี้
อืม
โลกเปลี่ยนไปแล้วนึกโลกไปเปลี่ยนไปแล้วต้องรู้จักตัวเองทำหนังที่ยังอยากทำทำไปเลยดีไม่ดูไม่รู้แต่ที่สำคัญสุดคือคนเก่งที่สุดที่อยู่ได้ คนรู้จริงยังอยู่ได้ตัวจริงจึงนั้นยังอยู่ได้ตามหลักชาวดาร์วิน
ค่ะ
ถ้าไม่แน่จริงก็อยู่ลำบาก
อืม
รักหนังต้องรู้ว่ารักอะไรทำหนังแบบไหนที่ยั่งยืน
ค่ะ
นั้นถ้ายังจมปักอยู่ในโลกเดิมๆก็ตายเตรียมตัวตาย นั้นโอเคประสบการณ์ที่เกิดผ่านมาชีวิต20 ปีทำให้ผมได้มองอะไรขาด และทำให้ผมอยู่รอดได้ผมจะก้าวแต่ละก้าวก็ไม่พลาด
ค่ะ ค่ะ
เดาทางได้หมดรู้ว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้คือทางรอด
ค่ะ
ตอนคนทำหนังต้องเป็นอย่างนี้
อืมนี่แหละค่ะคือคำแนะนำนะคะจากพี่สืบแต่นี่เชื่อว่า ได้ฟังยังไม่เท่ากับทำเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้รับในวันนี้เนี่ยคุณไปเริ่มค้นหาตัวเองแล้วก็ไปเริ่มศึกษาโลกว่าเป็นอย่างไรนี่คือสิ่งที่พี่สืบมอบให้กับเราในวันนี้
ศึกษาโลกศึกษาหนัง
อืม
ศึกษาตัวเอง
ค่ะ พี่สืบคะเรื่องล่าสุดเนี่ยค่ะที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยได้ชมภาพยนตร์ของพี่สืบเรื่องอะไรคะเร็วๆนี้
เรื่องล่าสุด ผมหยิบชีวิตพระป่าสายภาวนาปัญญาปฏิบัติสายอาจารย์มั่น
พระป่า ค่ะ
พระผู้ซึ่งตัดใจเดินธุดงค์เพื่อลดละกิเลส ผมทำเรื่องธุดงควัตร
อืม
ธุดงควัตร การเอาเข้าป่า
มีความหมายว่า
โอ้ธุดงควัตรก็คือการปฏิบัติ
ค่ะ
การทรมานตัวเองอยู่ในป่าอยู่ในโคนต้นไม้ใช้ผ้าสามผืนฉันในบาตรฉันมื้อเดียวนั่งสมาธิเดินจงกรมตลอดเพื่อลดละกิเลส เพื่อเอาชนะตัวเองแล้วกลับสู่โลกภายนอกอย่าง คนที่ นิ่ง
สิ่งที่พี่ต้องการให้ ผู้ชมได้รู้สึกกับหนังเรื่องนี้คืออะไรคะ
โอ้มันไม่มีใครทำได้หนังเรื่องนี้นอกจากคนที่เคยผ่านอะไรมาก่อน ใช่ไหมผมบวชมา10 ปีผมว่าผมทำได้และหนังเรื่องนี้จริงทุกเม็ดไม่มี โอ้ผมบวชมา10 ปีไม่มีรายละเอียดที่ผิดเลย หนึ่งแล้วผมก็เล่าสิ่งที่เป็นแก่นธรรม
ค่ะ
ไม่ใช่เล่าทางเปลือกนอกและใช้หลักธรรมะในการเล่าหนังเรื่องนี้ทำด้วยวิธีการทางพุทธปรัชญา
ค่ะหนูจะดูได้ยังไง
บนจอหนัง
<laughs> หนูถามอย่างนี้เลยหนูแล้วคุณผู้ชมจะชมหนังเรื่องนี้ได้อย่างไรคะติดตามหนังเรื่องนี้ได้อย่างไร
ก็เร็วๆนี้ก็จะฉายคิดว่ากำลังไปคุยกับ ASF อาจจะหรือไม่ก็ไปลิโด
อืม
แต่ว่ามันต้องฉายจนได้แหละในที่สุดแล้วถ้าไม่ได้ฉายก็ฉายกลางแปลงไป
ค่ะ กลางแปลง
ใช่ก็ตามข่าวไปใน Facebook
ใน Facebook ที่ไหนยังไงคะ
ผมสืบบุญส่ง นาคภู่
ภาษาไทยเลย
SUEB ภาษาอังกฤษสืบบุญส่ง
ภาษาอังกฤษ
นาคภู่
ค่ะ
หรือปลาเป็นว่ายทวนน้ำ เป็นเพจของกลุ่มผม
อืม ค่ะ
นะก็ออกข่าวตลอด
ก็ สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะว่าจะฉายได้ที่ไหนอย่างไรแล้วก็เรื่องอื่นๆที่ผ่านมาต้องบอกว่าทำหนังมาเยอะมากค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่าได้รับรางวัลเยอะมากและที่สำคัญวันนี้นะคะต้องบอกว่าสิ่งที่พี่สืบเล่ามาแม้จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะแต่ต้องบอกเลยว่ามีคุณค่ากับการเริ่มต้นที่จะเป็นตัวเองของคุณผู้ชมด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่สืบเป็นอย่างมากค่ะที่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะในรายการ I STYLE ของเราสามารถติดตามชม I STYLE ของเราได้ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ดีๆแบบนี้ทาง NOW26 ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตในรูปแบบของตัวเองได้เพียงแค่คุณกล้าที่จะเลือกด้วยตัวคุณเองค่ะสำหรับวันนี้ทั้งนุกนิกและพี่สืบต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ